กิเลนมา
ตกใจนึกว่ามา
เอ้าไม่มานี่หว่า
นี่ฟิลเตอร์
เอ้ย
สวยฮะแทงสวยฮะ
อะไรครับ
จะตายไหม
อะไรคะ
โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ซึ่งวันนี้ดอยมาคนเดียวไงเราต้องหาเพื่อนเล่นเกมอีกคนนะครับซึ่งจะหาจากแอปไหนไม่ได้เลยต้องเป็นแอป Lita นะครับเพื่อนเล่นเกมที่ดีที่สุดนะฮะแอปนี้เนี่ยมันดีจริงๆนะครับสำหรับคนที่หาเพื่อนเล่นเกมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหาเพื่อนแบบสาย entertain นะครับเกมเมอร์สายจริงจังนะครับเล่นเก่งนะครับหรือสาย entertain คุยสนุกอะไรนี้ก็มีนะครับสาวๆน่ารักก็มีหนุ่มๆหล่อๆเล่นเก่งๆก็มีนะเลือกได้หมดนะเราจะเลือกเล่นกับคนไหนนะครับ
แล้วก็ช่วงนี้นะครับแอป Lita เนี่ยมีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกใหม่นะครับหมุนวงล้อกิจกรรมนะครับลุ้นรับส่วนลดสูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคุ้มมากนะครับเหมือนเล่นฟรีเลยนะฮะ
โอเคเจอละ คนนี้แหละ
สวัสดีค่ะ เตยนะคะ ทีมขาดหรือไม่มีเพื่อนเล่นเรียกเตยได้เลยค่ะ
เรียกได้เลยว่ะจัดไปลุย ยอมรับคำสั่งซื้อแล้วแรงครับนี่บอกเลขมาเลยนะแล้วก็โอเคครับ วันนี้เรายังเนียนๆอยู่นะครับ <laughs> ยังไม่ได้บอกว่าเราเป็นใครวันนี้เรามาเป็นประธานบริษัทยังไงล่ะช่วงนี้กำลังมาแรงนะครับใช้ชื่อนามสมมติว่าบอสแล้วกันเนาะรอเขาเข้ามาก่อนนะครับพิมพ์เลขห้องถูกปะวะ <laughs> โอเคครับอันนี้ชื่อคุณเตยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับอันนี้ผมชื่อบอสนะครับ
บอสอ๋อพอดีเลย
ครับอ่าคุณเตยอายุเท่าไหร่ครับ
เป็นยี่สิบสามค่ะบอสอายุเท่าไหร่อ่ะ
ปีนี้ยี่สิบห้าอยู่ครับ
อ๋อเตยต้องเรียกพี่ใช่ไหมโอเคโอเคค่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับเรียกเรียกบอสเฉยๆก็ได้ครับ
เออ อ๋อ <laughs> โอเคโอเค
อ๋อแล้วไม่ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนไอดีครับไอดีมันเล่นด้วยกันไม่ได้หรอครับหรือไง
อ๋อถ้าดีเตยเล่นไม่ได้ค่ะ
ไอดีคุณเตยแรงเยอะกว่านี้เหรอครับ
เตยซูพีมแล้ว
อ๋อซูพีแล้วผมขอบม่วงเลยครับโหผมเพิ่งแรงนิดเดียวเอง เอออย่างนี้ให้ให้คุณเตยแบกละกันนะครับวันนี้
เอ้ยทำไมเสียงเหมือน
ฮะ
<laughs> เสียงเหมือนคนรู้จักเลยอ่ะ
อ๋อรู้จักเหรอครับไม่ไม่รู้จักอันนี้เพิ่งมาเล่นรอบมารอบแรกครับประมาณนั้นก็เห็นเพื่อนๆแนะนำมาเขาบอกแอปนี้สาวๆน่ารักเล่นเก่งอะไรอย่างงี้ลองดูครับ
อ๋อ <laughs> อ๋ออ๋อ
คนที่เขามาเล่นด้วยนี่ปกติเขาให้เล่นตำแหน่งอะไรกันล่ะครับ
ถ้าไม่เล่นเมกะแครี่เตยก็ไปเล่นป่า
อ่า
อันนี้ไอดีลองใช่ปะ
ไอดีลองไม่ไม่ลองครับอันนี้ไอดีหลักครับ
เอ้ยจริงอ่ะ
ทำไมครับ
อันเล่นน้อยไง
อ๋อพอดีเพื่อนชวนมาเล่นปกติเล่นเกมอื่นอยู่บ้างก็เลยเล่นไม่ค่อยเยอะครับ
Innocent curiosity.
แล้วปกตินี่แบบว่า คุณเตยเล่นอยู่ครับซูพีมเลยเหรอครับ
อ๋อมีเพื่อนแบบมีมันกดกับเพื่อนไงมันก็เลย ชนะ
โหดมากผมเล่นตั้งนานผมได้แค่สิบกว่าดาวเองฮะ
แต่ก็ว่าไป
ผมจะโกหกทำไมผมแบบหาเพื่อนเล่นแบบผมเล่นคนเดียวดาวมันไม่ค่อยขึ้นนะครับ
โอ้โหแน่นอนไม่เชื่อหรอก
แบบว่าเล่นคนเดียวแล้วเพื่อนทีมอะไรก็ไม่รู้ครับ วิ่งไปโยนบ้างไปแจกบ้าง
เอ้ย อ๋อ
เออผมก็เล่นแล้วมันก็แบบ มันไม่ขึ้นนะฮะ
แล้วเรามาเล่นในแอปนี้ขึ้นเหรอ
ไม่รู้ครับผมกำลังจะลองเนี่ยผมเพิ่งใช้บริการครั้งแรกเลยเนี่ยผมไม่อยากจะลองว่ามันจะ
ใช่หรอไม่แต่แต่เห็นมันมันสามมันเลขสามแล้วนะในแอปอะ
อันนี้ยืมไอดีเพื่อนครับไอดีที่เข้ามาเล่น
อ๋ออันนี้เพื่อนอีกแล้ว
account อันนี้ account account อันนี้ account เพื่อน
อ่านี่นี่เอง
นั่นแหละครับนั่นแหละครับใช่แล้วครับ แล้วปกติเนี่ยแบบว่าเวลาแบบ
And harvest joy.
มาเล่นอย่างนี้นะมีแบบหนุ่มๆมาจีบไหม
ไม่มีค่ะไม่มีมีแต่คนนึกว่าผู้ชายเล่น
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่าชื่อตัวละคร
อ๋อ ที่ตัวละครไม่ก็อันนี้มันไอดีเพื่อนไม่ใช่เหรอ
The queen slumbers because of a child's innocent curiosity.
อ๋ออ๋อ ถ้าหมายถึงว่าเวลาเล่นตัวหลักอย่างนี้ไงคะ
อ๋อ
ใช่ แต่ตัวนี้เลยลื่นนะ
ลื่นยังไงล่ะ
ลื่นค่ะลื่นมันมันลื่นง่ายอยู่นะ
อ๋อแบบว่า ตกเครื่องอะไรเงี้ยครับ โอ้โห
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรครับ คือตัวเล่นซาต้านี่แบบว่าผมเห็นคนแบบบินเก่งๆนี่บินเป็นรอบเดียวก็เท่นะครับ ตกกี่ครั้งก็ได้ครับขอรอบที่มันเท่ๆก็พอ
The forest has everything you will ever need. Time.
ว้าวโอ้ยังสวยเลยฮะ โอ้เอาจริงเอาจังว่ะนี่มัน
ทำไมมันดู
ฝีมือของ
ทำไมดูเสียงไม่จริงใจเลยนะ
เฮ้ยจริงใจ จริงใจตรงไหนเมื่อกี้นี่บินโดนเต็มเต็มหัวนะครับเนี่ย คิวเลนนี่ลงไปกลิ้งเนี่ยเมื่อกี้ม้วนสามรอบเลยผมเห็นอยู่ เราคิดมากอะว่าไม่จริงใจนี่จริงใจที่สุดแล้ว
อุ้ย อ๋อโอเคโอเคเราคิดมากไปหน่
The queen slumbers because of a...
อย
เราเป็นสายถ่อมตัวก็ไม่บอก
The forest has everything you will ever
พิกเตอร์อยู่ข้างหลัง อ่ะอุ้ย
เอาวะตกเครื่องไปแล้วหนึ่งนี่อะไรนี่ไงเห็นไหม
ไอ เห็นเนาะ
เอาเห็นสิ
คิดว่าไม่เห็นแล้วกัน
แอบแอบมองเธออยู่นะจ๊ะอะไรเงี้ย
กิเลนมา
เอามันเอาตกใจนึกว่ามา
เอ้าไม่มานี่หว่า
นี่บอกว้าวว้าวบินห้าบินห้า ได้ไหม
วินสี่
โอเคละ มองไม่ทันนะเห็นบินหลายที
บินห้าไม่เป็นบินห้ายังไงอะ
อ้าว บินห้าก็มันก็มันก็เหมือนบินสี่ป่ะแค่เพิ่มมันหนึ่งอัน
เอาเนี่ย มันอ๋อโอเคขอบคุณนะ นะ
<laughs>
ถูกแล้วก็ถูกแล้วไม่ผิดเลย
เออ
Back to where it came from.
เต็มเลย อู้ตายเลย โอ
นี่
้ ยี่ห้าดาวมันโหดขนาดนี้แล้วเนี่ย
ไม่เห็นใช่ปะ
ไม่เห็นนะดูไม่ทันผมตาย
ดีละดีละ เฮ้ยสองหนึ่งเหรอ
โอ้โหโอ้โหตายแล้วฮะ ไม่ไหวอะตอนนี้
สวยสวย
ไม่ไม่สวย <laughs> สวยยังไง วันนี้ยังไงยังไงบินไปแล้วบินไปแล้วโอ้เต็มหัวเลยโหโหดเกิน ห้าสิบดาวมันโหดขนาดนี้เลยนะ
ชอบเสียงเลยอะ อ๋อนึกว่ามีหน้าโรมเล่นตั้งนาน
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
เอางั้นเลยเหรอ
อุ้ย
โอ้เดือดเกิน
เอ้า
จะใส่กันในป้อมเลย ดุเกินไปป่ะครับเนี่ย
เขินวะลื่นอีกแล้ว
เฮ้ยไม่ไม่เขินนะคุณ คุณเตสี่ศูนย์นะครับคุณเต แบกสุดๆเฮ้ย
ร้านเข้ามาสี่ตัว
ในแอปนี้นี่แบบว่าสาวๆเขาแบบไม่ได้แค่สวยอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย เขาน่ารักเขาน่ารักแล้วก็เล่นเก่งด้วยนะ
อ๋อไหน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 ว่าไหนว่าเพิ่งเคยกดไง
อ๋อ <laughs> ก็เคยเล่นมารอบนึงรอบนึงอ่าสารภาพสารภาพเคยแล้ว
อ่าอ่ารอบนึงรอบเดียวเหรอรอบเดียวเหรอ
ประมาณสองรอบอ่ะสองรอบ <laughs> อะไรอย่างงี้
เอาเรามั่วแล้วเนี่ยเรามั่วแล้วนะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละก็
สองสองรอบเหรอสองรอบเองเหรอ
นั่นแหละ ใช่ใช่แค่สองรอบแค่สองรอบจริงๆสองรอบจริงๆ
อ่า
แต่ไม่ได้มาเล่นนานแล้วแบบมันพักก็สักพักแล้วไงอะไรเงี้ยเพิ่งกลับมาเล่น
อ๋อ
But will not heal the wound.
โอ้สุดยอดเลยวะ ปกติมานานๆที บอสจะเจอคนที่แบบดาวเยอะขนาดนี้นะ ปกติเล่นในแอปนี้ก็แบบ คอนยังไม่สูงมากไง
อ่ะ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 ใช่หรือเปล่านะ
Sow the seeds of happiness
โอ้โห
and harvest
นานๆทีจะได้เจอคนเจอสาวแบกอ่ะ
อ่ะใช่หรือเปล่านะ
ใช่โอ้ อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห
เฮ้ยใส่เหลือลิกเตอร์ กันเยอะเดินนำเดินอ๋อเอ้ยโค้ชสั่งแล้ว
เออใช่โค้ชสั่งแล้ว
สรุปว่าเคยกดไปกี่คนนะ
สองคนสองคน
อ๋อ
ทำไมอ่ะ แค่สองคนเองนิดเดียว
ถามดู อยากรู้เฉย
นี่ไง ดูชื่อด้วยชื่อบอสเนี่ยประธานบริษัทเนี่ยช่วงนี้กำลังมีม
ๆเราจะต้องแบบยังไงอะ ต้อง ต้องต้องแบบเข้ากับสถานการณ์เหรอช่วงนี้เหรอ
เออ สถานการณ์ใช่ใช่แบบว่าชื่อมันชื่อปกติ
Ease the pain, but will not heal the wound.
ชื่อบอสมันก็แบบไม่ไม่พีคไง ประธานบริษัทมันมันพีคกันเรียกประธานประธานเป็นบอสเหมือนกัน
เอ้ย เท่อยู่นะ
ปกติแบบมีแบบมีหนุ่มๆมาเล่นนี่เขาให้แบกไหม
เขาดีต้องแบกเราเราจะแบกเขาได้ยังไงล่ะ
เอ้ย เราต้อง ห้าสิบกว่าดาวคอนซูพีเม็ดขอบม่วนแบบว่าบลูเบอรี่
Sow the seeds of happiness
ไม่เขาเขาไม่รู้ไงว่าเราห้าสิบกว่าดาว
and harvest joy.
เอ้ยผมส่องโปรไฟล์มันมีมีโชว์อยู่
บางคนบางคน <laughs> โอ้
มันเขาจะไม่รู้ได้ไง
บางคนเขาบางคนเขาไม่ดูนะ
อ๋อเขาเออทำไมบางคนเขาส่องแต่หน้าเรา
ใช่ แต่เออแต่ก็ไม่รู้ว่าแต่บางคนเขาไม่ดูอ่ะ
เฮ้ยโหเขาไม่ แสดงว่าเรามีเรามีหน้าตาเป็นอาวุธไง
เอ้ยอันนี้เป็นคือคำชมใช่ไหมนะ
Is worth cherishing.
อืมอืมใช่ครับใช่ แล้วก็ เรื่อง skill play นี่ของแถม
ใครพูดแบบไม่มั่นใจเลย
skill <laughs> play นี่ก็ของแถมนะแต่จริงๆเนี่ย skill play งานคือของจริงเลย โอ้ห้าศูนย์แล้วว่าเอาไงอะเข้มเกินนะ
อ่ะเรา
ไปแอบฆ่ามาตอนไหนเนี่ยดู
ตกใจหมด
Slumber because of a child's
ไม่ทัน
ปาดเข้ามา
innocent curiosity.
ไม่ลาเข้ามา
อย่าไปบอกใคร
เนี่ยเดี๋ยวนี้คนสมัยนี้เขา ถ่อมตัว
I will send darkness back to where it came from!
เนี่ยก็เหมือนเนี่ยแหละเหมือนประธานบริษัท สมัยนี้เขาก็ถ่อมตัว
ถ่อมตัวไม่ไม่เขาต้องไอ้นี่เขาต้องเป็นยาม <laughs> ต้องเป็นต้องเป็นยามหรือต้องเป็นแม่บ้าน
The forest has everything you will ever need.
ไม่มีใครเห็นลิกเตอร์เลยเหรอ
ยังไม่ได้สู้เลยเนี่ยนะโอ้ โหคุณเตยเอาเยอะเกินคุณเตย โอ้
เฮ้ยช่วยด้วย
เยอะเกินนะ
Sow the seeds of happiness
หมดไม่ไหวแล้ว
มัน อย่า
harvest joy.
เราน่าจะชนะเนี่ยผมดูจากทรงแล้วคุณเตยแบกขนาดนี้
โอ้ ผมขอเออได้ดีโค้ดบ่นอีกแล้ว
เออ เนี่ย คุณเตยไม่ยอมไปบินตอนเที่ยวคอยเขาตายเลยอ่ะ
ขอโทษได้ไหม
Time will ease the pain, but will not heal the wound.
เฮ้ยมันไม่เปิดแมปแล้วนี่หว่าลืม เกือบละ
ยังไม่จบได้ไหมอยากถามทาง
ได้ดิได้เลย
อยากอยู่อยากเล่นกับคุณเตยนานๆอะไรเงี้ย
ได้ได้ได้เลยเอาสี่ทางก็ได้
สี่ทางก็ได้เหรอ สี่ทางเอาเอาเป็นหกทางได้ไหมฝั่งเราแทนได้ไหมเอาเพิ่มอีกสามทางฝั่งเรา
ได้ได้ได้
ลุ้นๆ
<laughs> จำเป็นไหมเนี่ยอันเนี้ย
เอ้ยจำเป็นดิโห
จำจำเป็นไหมบูอ่ะจำเป็นไหม
เอ้ยไม่จำเป็นหรอกถ้าคุณเตยอยากได้อะ ผมก็พร้อมประเคนจริง เอาไปเลยครับบินแบบขอบินแบบว่าบินบินสิบรอบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ <coughs> อุ้ยแต่เพื่อนเราอ๋อ
เพื่อนเราตุเย่ ได้อยู่ฮะได้อยู่คุณเตยบินทีนึงก็ตายสี่อ่ะมันสบายสบายมากๆโอ้ยเจ็บ
อุ้ย เอ้ย
โดนอะไรมาก็ไม่รู้แต่มันเจ็บมาก
มันจะมี อันติรีแลกซ์ปะ ไม่อยากจะเข้า เอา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  เอา เอ้ย
ลิกเตอร์ สวยฮะแข็งสวยฮะ ในจังหวะแข่งก็ยังคมขนาดนี้
โอ้โห
ลิกเตอร์แบบร้องแบบอย่างวะเมื่อกี้
ไม่อยากเข้าด้วยอ่ะ
ชัวร์
เอนดอร์เอ้ยไม่ใช่เอนดอร์ใครวะยูเลนอ๋อตายแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไป
สวยครับ
จะตายแล้ว
สวยค่ะ
อืม อืม ต้องสามทางก่อนนะเราจะเป็นวัยวัยรุ่นสามทางเราจะโดนเพื่อนด่า
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้ชอบเลย
เราจะนวดเขาก่อน โอเคไปถอยกัน <laughs> พาเพื่อนไปตีเอาเพื่อนจบแล้ว
อุ้ยจบแล้วเหรอโอ้โห
โอ้จบแล้วอดเล่นต่อเลย
โอ้โหได้ยังไงกัน
ไม่เอ็มด้วย
เออเสียใจอ่ะ
คุณเตยสาโหดขนาดนี้มันไม่เอ็มมันเนี่ยแย่มากระบบไม่ดีผมว่า
ก็บอกแล้วรัก
ว่าระบบไม่ดีเนี่ยถ้าคุณคุณเตยไม่ตายช็อตมันจะเอ็มชัวร์ผมว่า
เข้ามา ดูดี damage ไม่มีเลยร้านเข้ามา
ไม่มีปิดผมผมบังสกอร์ไม่เห็นไม่เห็น
<laughs>
เห็นแต่คิวคิวเยอะมาก
แย่วะแย่แย่
เอ้ยแล้วสรุปจำได้ยังไงว่าชื่ออะไรเนี่ย
จำไม่ได้ชื่ออะไรนะบอกหน่อยสิ
อ๋อ บอกเสียงคุ้นๆเนี่ยจำไม่ได้ล่ะ
เฮ้ยแต่เสียงแต่เสียงเหมือนคนนั้นอยู่นะ
คนนั้นคือคนไหนอะ
คนที่คนคนคนนี้ไม่ใช่เพื่อนแต่ละไหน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 ลองพูดไหนลองพูดยาวๆดิ
ยาวๆดิ
โอเค ขอบคุณค่ะ
เหมือนไหม
เอ้ยเสียงเหมือนจริงนะเนี่ยแต่ตอนแรกแต่ว่า มันใช่หรือเปล่านะ เสียงเหมือนคนที่อยู่ใน YouTube อะ
YouTube เหรอชัวร์เลยเสียงนี้แน่นอนกิดงาย
อ้าวเสียง เฮ้ยไม่ใช่อีกคนนึงอีกคนนึง
คนหนึ่งไกลหงิด
อ่าอีกคนไม่ใช่อีกคนนึงอีกคนนึง
นนทการแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวใช่ไหมเนี่ย <laughs> ใช่ไหมเนี่ย เอ้ยใช่ไหมอะแต่ว่ามันเหมือนมากเลยอะ
อืม เฮ้ยคิดมากนะ
ใช่ <laughs> จริงแต่ว่าใช่ใช่เหรอบ้าไม่ใช่หรอกบ้าบอ
ใช่ก็ได้แต่เดี๋ยวไปกด confirm ให้แล้ว
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
เคเจอกันครับ
ครับโอเคครับ
<laughs> พี่เขาเดาออกกด confirm service complete ตลกช่างพูด สุดยอดอะพวกนี้โอ้โหวันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับสำหรับการได้มาใช้บริการแอป Lita กันอีกครั้งนะครับ รอบนี้นี่บอกเลยว่าได้แบบว่าเพื่อนร่วมเล่นที่แบบนอกจากน่ารักกันนี้เขายังเก่งด้วยนะครับรอบนี้แบบมาคอนแบบ supreme กันเลยนะฮะนี่มี rank โชว์ด้วยไงโหสุดยอดอย่างเอานะฮะโหดสุดๆนะแบบเรียกว่าเราไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับสำหรับการเล่นรอบนี้ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถมาโหลดกันได้นะครับสำหรับแอปนี้นะครับ Lita นะครับเพื่อนเล่นเกมที่ดีที่สุดนะครับก็สามารถโหลดกันได้ทั้ง iOS และก็ Android นะครับครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะวันนี้ดอยขอฝากแอป Lita ไว้ก็อ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆด้วยวันนี้ก็แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน